เฟิร์นเงินเดือนออกแล้วเราไปช็อปเราไปเที่ยวกันไหม
โอ๊ยหนูไปไม่ได้หรอกพี่ หนูต้องเก็บเงินไว้เพื่อส่งคืนกองทุนเพื่อการศึกษา
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีใครก็ส่งคืนกันหรอกไปเถอะไปเที่ยวกันเถอะ
อ้าวเฮีย มีอะไรว่ามาเดี๋ยวผมต้องไปประชุมกับปลัดต่อ
ยังไงโครงการก่อสร้างนี้ผมฝากท่านผอด้วยนะครับ
ได้ครับได้ได้
โครงการนี้ต้องถอนสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ครับ ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ความซื่อตรงเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญยิ่งของบุคคล ซึ่งจะต้องดำรงไว้เพื่อนำไปสู่การเป็นสังคมที่มีความสุขอย่างยั่งยืน ทว่าในปัจจุบันนี้ปัญหาคุณธรรมว่าด้วยความซื่อตรงของสังคมไทยนับว่ามีความน่าเป็นห่วง จากการสำรวจพบว่าทัศนคติของคนในสังคมไทยปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงและโน้มเอียงไปในทางที่จะยอมรับการทุจริตคอร์รัปชันมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในสถาบันครอบครัว สถาบันการศึกษา สถาบันศาสนา กลุ่มการเมืองและข้าราชการ รวมไปถึงภาคธุรกิจเอกชนและสื่อมวลชน อีกทั้งประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังวางเฉยต่อพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง อันสะท้อนให้เห็นถึงความเสื่อมด้านคุณธรรมอย่างมีนัยสำคัญ จากรายงานขององค์การเพื่อความโปร่งใสระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นองค์กรอิสระต่อต้านการคอร์รัปชันจากเยอรมนี ได้ทำการสำรวจเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความซื่อตรงของสังคมไทยในปี สองพันสิบ ผลปรากฏว่าประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในลำดับที่ แปดสิบ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก ตัวเลขอันน่าตกใจนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสุ่มเสี่ยงต่อปัญหาคุณธรรม และเป็นอุปสรรคสำคัญของการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน เราคนไทยย่อมต้องไม่ปล่อยให้การสูญสิ้นคุณธรรมเกิดขึ้นในสังคมของเรา
ของ จริยธรรมคุณธรรมของชาติ นะครับเป็นเรื่องที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากจากทุกภาคส่วน การรับสื่อ อย่างมีสติ แล้วก็รู้จักในการที่จะคิด นะครับคิดผิดชอบชั่วดีบวกลบคูณหารให้ถูกว่าสิ่งต่างๆที่เรารับมาหรือว่าเราเราได้ได้เห็นมาเนี่ย มีความ มี มีความคือสามารถแยกแยะได้
เพราะฉะนั้นถ้าคุณธรรมจะสื่อความหมายตามนัยยะที่ว่านี้ ทั้งความดีความซื่อตรงซื่อสัตย์และความรับผิดชอบแล้วเนี่ย การจะปลูกฝัง เรื่องค่านิยมเรื่องความมีคุณธรรมจริยธรรมในหมู่เยาวชน ก็แปลว่าเราคงจะต้องปลูกฝังเรื่องความดี ปลูกฝังเรื่องความซื่อตรงซื่อสัตย์ กับปลูกฝังเรื่องความรับผิดชอบ
คุณธรรมความซื่อตรงเนี่ยมันจะหมายรวมถึง สองคุณธรรมใหญ่ๆอยู่ในนี้นะครับ อันแรกก็คือว่าด้วยเรื่องความซื่อสัตย์ อันที่สองเนี่ยว่าด้วยเรื่องของการรักษาสัจจะ ถือสัจจะ คือความซื่อสัตย์ก็เป็นหนึ่งคุณธรรม ถือสัจจะเนี่ยก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งคุณธรรม สองอันเนี่ยหลอมรวมเป็นสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรมความซื่อตรงนะครับ
ถ้าเราปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามลงไปในเด็กเยาวชนเนี่ยตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเขาเป็นคนดีมีคุณธรรมเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของคอร์รัปชันก็ดี ความไม่ซื่อตรงไม่โปร่งใสเนี่ย ย่อมจะไม่เกิด
จากความร่วมมือของทุกๆภาคส่วน นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของผลการดำเนินงานของศูนย์คุณธรรม เพื่อให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งความซื่อตรง โปร่งใสอยู่ในวิถีชีวิตของทุกคน
เดี๋ยวครับคุณคุณคุณลืมกระเป๋าตังค์ไว้ครับ ขอบคุณมากครับพี่ โอเคครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้หรอกค่ะเขาให้โอกาสเราแล้วเราต้องให้โอกาสคนอื่นเขาต่อไปค่ะ
ผมไม่รับครับ ผมอยากให้คุณทำงานออกมาให้ดี โอ้ผอขอบคุณมากครับ
เพราะทุกๆภาคส่วนล้วนเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่จะทำให้สังคมคุณธรรมเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ร่วมต่อเติม หกสิบห้า ล้านคนไทยหัวใจซื่อตรงในสังคมคุณธรรมเพื่ออนาคตของลูกหลานไทย